ค่ะเพื่อนๆคะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะดิฉันอยู่ที่สวนยางนะคะ วันนี้นะคะดิฉัน มากรีดยางแล้วก็มาทำแนวกันไฟนะคะ เอาไม้กวาดมากวาดใบไม้แห้งนะที่อยู่ รอบๆต้นยางนะกวาดออกจากโคนต้นยางนะคะ เพราะว่า ตรงนี้เนี่ยมันอยู่ติดกับถนนเนี่ยฝั่งนี้เป็นถนนนะคะ ตรงนี้ก็เป็นต้นยางนะมันอยู่ติดกันเลยนะแล้วทีนี้ ช่วงนี้นะคะใบไม้มันเริ่มแห้งแล้วก็ร่วงลงมานะคะ เป็นฤดูใบไม้ร่วงนั่นแหละนะคะ ทีนี้ ถ้าเราไม่กวาดมันจะเกลอะแบบนี้เลยนะมันจะอยู่บนพื้นเกลอะแบบนี้นะ ก็มันสะดวกที่จะ เป็นเชื้อเพลิงได้อย่างดีนะคะ ก็ กวาดกองๆนะคะ ทำเป็นแนวกันไฟนะคะ ปลอดภัยไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนกวาดใหม่ๆก็สะอาดดีนะคะทีนี้สักพักใบไม้ ก็ร่วงลงมาอีก นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ใช้เวลาว่างกวาดเรื่อยๆนะกวาดวันต่อวันนะใบไม้ที่ร่วงลงมาก็จะเป็นใบไม้ที่ยังมีความชื้นอยู่นะคะ ก็ ไม่เป็นไรนะคะ กวาดวันต่อวัน ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะคะ กันไว้ดีกว่าแก้นะคะช่วงนี้นะคะ ลมก็แรงนะคะ ใบไม้ก็แห้งแห้งกรอบเหมาะสำหรับการเป็นเชื้อเพลิงนะคะ ก็ต้องทำแนวกันไฟไว้ นะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆล่ะค่ะวันละนิดวันละหน่อยนู่นล่ะไปเรื่อยจนกระทั่ง สุดเขตแดนบริเวณพื้นที่สวนยางของเรานั่นแหละค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะ การไม่ดีก็แก้นะคะ เดี๋ยววันหลังนะค่ะมีเวลา มากกว่านี้นิดนึงก็จะเอาจอบนะมาถาง มันก็จะ ถางรอบๆต้นนั่นแหละนะคะมันก็ช่วยได้เยอะเลยนะ ตรงถางก็ถาง ตรงกวาดก็กวาดนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะกรีดยางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รอหยดน้ำกรดนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะว่าน้ำยางเช้านี้นะ มากรีดตอน8 โมงนี่แหละนะคะ น้ำยางไหลดีหรือเปล่า นะคะ ไหลไม่ค่อยดีเท่าไหร่อากาศเย็น หน้าหนาวนะคะ ช่วงนี้ หน้าหนาวของเดือนมกรา กลางเดือนมกราแล้ว อากาศเย็นค่ะเพื่อน ก็ไหลได้ประมาณนี้แล้วแหละนะเนี่ย นะคะประมาณนี้นะ อันไหนแคะออกก็จะดูน้อยนะคะ แคะขี้ยางแคะก้อนขี้ยางออก พักก้อนขี้ยางให้เขาแห้งนะเพราะว่าแน่นอนอยู่แล้วว่าหน้าหนาวเนี่ย เขาจะมีน้ำเลี้ยงอยู่ในก้อนขี้ยางเยอะนะก็ต้องแคะออกมานะแคะออกมาพักไว้นะเสร็จแล้วมันจะมีถ้วยเปล่าแล้วก็เอาถ้วยเปล่าเนี่ยกรีด ใส่อีกพอถึงเวลาเราคน ถึงเวลาเราหยดน้ำกรดเราก็เอาก้อนยางเนี่ย ที่แห้งแล้วอ่ะที่แกะออกนั่นแหละ ก็มาวางใส่กับตัวนี้อีกรอบหนึ่งนะ ก็ต้องทำอย่างนี้นะคะ ทุกครั้ง บางทีก็ไม่ได้แคะออกหรอกนะคะ กรีดแล้วก็ใส่ถ้วยเดิมไปเลย อันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกด้วยนั่นแหละค่ะนะ เป็น เทคนิคส่วนตัวนะสูตรใครสูตรมันค่ะ นี่ค่ะ กรีดมามีดที่3แล้วนะคะก็ได้แค่นี้แหละนะ นี่ค่ะ กวาดสะอาดเลยดูพื้น จากที่แต่ก่อนมันเป็นอย่างนี้เนี่ยเป็นอย่างนี้เลย กวาดสะอาดเลย นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ให้การรับชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ